นี่แล้วมันเลกก็ฟาดฟาก็ฟาดฟาก็ฟา่าะไรเออไปที่จะโก่่าอไีแล้วใกันคือก็าก็้เรอง2อที่เ้ยเร่องจุดลอยนัดนวันน้ลอยกนลอยกันใส่เกล่ยนั่งน่อยก็น้าเ อาทิตย์ละเทียยาี้คือจไหนรอของุ้มงมากเือมากอยด้วยเนาะเหนือมากเหนืมาเนมากเดี๋ยวระว่างเะว่างเดี๋ยวจะมีเนี่ยป้ามาพอวันอาทิตย์ละเทียวานมากจะเทียอยู่หนแต่ได้เร่งจม อย่างเง้ยครับเวมเห็นได้จ้าจจำมากคนกระบอกเนาะันกระบอเป็นเก่าเนาะันกใดมากคนกระบ่อ้ผู้ใดหูจักลไม่เห็นหน้าจาเยว้่า่วยตท่เป็นเงินซอเดนแล้วะวมากคนเมากนาไว้กับ่วยอ่าโอ้กรบอแกได้ยังขังขาวว่าขังขาวม่กี่สาเลยแม่แม่แม่อวกยงคนเลยงานใ่รู้ไหมสวมาเลยราเปกว่ สวัสดีครับประหยัดอ่า <laughs>